ใครหาอยู่ครับ รถสไตล์ผู้บริหารทรงสปอร์ตคันนี้ครับ Camry 2.5 รุ่น G ไมล์แค่ 80,000 ครับ คันนี้ราคาโคตรดี ได้ปี 2021 สภาพสวยๆเลย แม็กก็ยังสวยครับ อันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ เอามาถ่ายทำให้พี่ได้รับชม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ รับประกันได้เลยนะ ผมมีตรวจรถให้ 274 รายการ ตรวจเช็คกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ออปชั่นจัดเต็มครับ มีในเรื่องของซันรูฟให้แล้ว นี่สวยๆเลยพี่ พร้อมกับแคมเปญเด็ดครับ แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 2.39% สูงสุดอยู่ที่ 3.89 พี่ท่านใดสนใจ Camry ไว้ใช้งานสักคัน ดูคลิปนี้ให้จบ อย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานเพชรยนต์รถยนต์มือ2นะฮะวันนี้นะครับผมเอารถนะฮะเข้าใหม่มานำเสนอตัวนี้เป็น 2.5 ตัว G นะครับตัวท็อปเลยนะครับ 2.5G ครับล้อแม็กสวยๆฮะ Camry นะฮะปี 21 ครับคันนี้ไมล์แค่ 80,000 เท่านั้น ใครที่มองหาอยู่นะครับรถสวยๆพร้อมใช้งานวันนี้เอามาให้พี่รับชมเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับสภาพก็สภาพนี้แล้วนะฮะได้เป็นปี 21 2.5 ตัว G ตัวท็อปเบนซินนะฮะมีซันรูฟให้เรียบร้อยนะฮะสีดำแบบนี้เลยล้อแม็กสวยๆครับเดี๋ยวมีชงมี QC แล้วก็เอารถไปชงเล็กน้อยนะฮะสำหรับคันนี้รถพร้อมใช้งานมากนะครับพาพี่มารับชมรถคันนี้ครับเหมือนมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองทั้งที่นอนอยู่บ้านนะครับมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษในคลิปแค่พี่โทรหาผมเท่านั้นเองพี่ก็จะได้แคมเปญพิเศษเหมือนที่พี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะมีบริการหลังการขายครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่บ้านถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถมือ2 Camry สวยๆคันนี้ไปใช้งานสักคันนะครับรีบติดต่อมานะฮะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ Toyota Camry 2.0 2.5G เป็นตัวท็อปเบนซินนะพี่นะได้รถปี 2021 นะฮะไม่ถึงแสนนะครับราคาดีด้วยนะครับใครสนใจก็ดูให้จบเลยสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยซื้อรถกับผมนะฮะบอกเลยว่านะครับก่อนออกรถจากเพชรยนต์ไปนะฮะผมเช็คช่วงล่างกับมาตรฐานไทยพัฒน์นะฮะเพชรยนต์มีไทยพัฒน์เป็นของตัวเองนะเช็คให้ฟรีครับเราเช็คให้ฟรีเลยช่วงล่างยางนะฮะแบตเตอรี่เกียร์นะครับทุกอย่างและที่สำคัญตรวจรถให้ 274 รายการออกรถไปคุ้มๆครับใช้งานได้อีกเป็น 10 ปีต้องซื้อกับเพชรยนต์ซื้อกับปานเพชรยนต์ครับถ้าเกิดอยากได้รับการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมผมไม่เคยโดน complain มาก่อนนะฮะและมีเป้าหมายนะครับให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำการที่จะให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำผมต้องดูแลดีขนาดไหนนะฮะก็บอกเลยว่าออกรถไปแต่ละคันผมไม่เคยโดน complain นะฮะปล่อยรถมาไม่รู้แล้วว่ากี่คันนะฮะสำหรับรถยนต์นะฮะสนใจรีบติดต่อมาคันนี้นะครับ Camry 2.5G ครับตัวท็อปเบนซินนะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะแล้วล้อแม็กสวยๆครับแม็กสวยมากนะครับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยมีซันรูฟให้นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 8-9 หมื่นเท่านั้น ราคาขายนะครับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ 799,000 บาทรถปี 21 แต่ทำไมขายแค่ 799,000 ครับนะฮะบอกเลยว่าสภาพสวยน่าเข้ามาดู หรือถ้าใครสามารถดูคลิปนี้จดสามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ตัดสินใจมาได้เลยครับผมมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39% ครับดอกเบี้ยสูงสุด 3.89 มาเซ็นที่เต็นท์แต่ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกว่าอยากได้เรทดอกเบี้ยนี้นะครับผมก็มีในเรื่องของวิธีทำนะฮะการทำขอสินเชื่อออนไลน์ครับได้เรทดอกเบี้ยนี้เช่นเดียวกันนะครับแค่โทรหาผมยกหูมานะครับโทรมาเบอร์ด้านล่างนี่แหละพี่จะได้ความคุ้มค่าดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็รถที่สะอาดและรถที่ใช้งานได้ทนๆนะฮะแล้วก็บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะครับรีบติดต่อมา มาดูรายละเอียดคันนี้กันครับ Toyota Camry 2.5 รุ่น G ครับเป็นปี 2021 เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 90,000 นะแล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 บาทครับราคาขาย 799,000 บาทนะครับสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถครับฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง 2 จุดฮะรูรังผึ้งระบายความร้อนใหญ่ๆทะเบียน 4417 ทะเบียน 4471 ทะเบียนสวยด้วยนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะฮะจุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กครับเดี๋ยวมีเก็บงานให้นะครับไม่ได้ขายตามสภาพนะเดี๋ยวเก็บงานให้ตัวนี้เป็นแม็กนะฮะที่ขนาด 18 นิ้วนะครับ18 นิ้วสวยเลยนะฮะแม็กลายสวยแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บงานให้เราไม่ได้ขายตามสภาพนี้นะยางนะครับถ้ายางปีลึกเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ยางเดี๋ยวเช็คปียางให้อีกทีหนึ่งว่ามันปีอะไรนะฮะปี 24 แล้วนะครับปี 24 แล้วใช้งานได้ยาวๆดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับเหลี่ยมด้านข้างไม่มีบุบนะฮะกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญมี blind spot monitor ให้เป็นแจ้งเตือนมุมอับนะฮะบนหลังคาครับมีหลังคาแก้วที่เป็นซันรูฟให้แล้วแล้วก็ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมรอบคันครับเป็น keyless ด้านคนขับมาให้กระจกแท้เดิมโรงงานครับต้องมีโลโก้คำว่าโตโยต้าชัดเจนนะครับต้องมีโลโก้คำว่าโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะฮะแล้วด้านหลังครับประตู4บานเนี่ยเดิมทั้งคันฝั่งนี้นะครับมีรอยปีนฟุตบาทมาเล็กน้อยครับแม็กเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะไม่ได้ขายตามสภาพนะ จุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟท้ายได้ Full LED แบบ Light Guiding ให้แล้วนะฮะไฟทับทิมด้านล่างให้มา2จุดและที่สำคัญครับตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ท้ายมาให้ถึง4จุดในเรื่องของจุดเด่นของตัว 2.5G นะฮะหนึ่งเลยนะครับเขาจะได้ท่อคู่นะฮะเขาจะได้ท่อคู่ถ้าเป็น 2.0 ท่อเดี่ยว จะอยู่ซ้ายหรือขวาเนี่ยไม่แน่ใจ และเป็นไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นท่อเดี่ยวแต่อยู่ซ้ายหรือขวาเนี่ยก็มาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเป็นไฮบริดจะอยู่ซ้ายนะถ้าเป็น 2.0 จะอยู่ขวา แต่คันนี้ได้ท่อคู่มาให้แล้วนะฮะบอกเลยว่าแรงเอาเรื่องนะฮะ200 กว่าแรงม้าครับพี่แรงมากนะสำหรับคันนี้นะครับฝาท้ายครับกว้างๆเลยนะครับกว้างๆนะฮะสามารถเก็บของได้ครับแล้วก็ยางอารมณ์อะไหล่ครับชุดแม่แรงชุดเครื่องมืออยู่ครบนะฮะเดิมทั้งคันนะสามารถใส่เบ็ดได้ด้วยนะคันเบ็ดยาวๆนะฮะนี่เห็นไหมตัวนี้นะฮะมันจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาที่พักแขนลงแล้วก็เปิดตรงนี้ออกนะฮะอะไรที่เป็นของชิ้นยาวๆ อย่างเช่นพวกคันเบ็ดนะครับพี่สามารถใส่ไปได้นะครับแล้วขนของได้เยอะนะสำหรับตัวนี้ ไฟท้ายฝั่งนี้ครับไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนฮะไม่มีบุบล้อแม็กครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับสภาพเดิมประตู4บานเดิมทั้งคัน ไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้นะฮะไม่มีร่องรอยนะเอาขออภัยมีร่องรอยนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้นะ ไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ มี blind spot monitor ให้แบบนี้นะฮะสภาพเดิมทั้งคัน คันนี้นะฮะ Toyota Camry 2.5G นะครับราคาขาย 799,000 นะ ได้รถปี 2021 เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 90,000 ประมาณนี้พี่ ได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ ได้รถปี 21 สีดำสวยๆเลยทรงสปอร์ตมากนะครับ ใครได้ไปอ่ะคุ้มค่าแน่นอนนะฮะสนใจติดต่อหาปานได้โดยตรงครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะฮะบริการหลังการขายที่ดีมากนะฮะและตรวจเช็คศูนย์บริการไทยพัฒน์ให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าผมมีเวลาว่างที่จะมาเช็ดรถให้พี่ทั้งวันนะครับ ถ้าพี่ซื้อกับผมนะฮะในเรื่องของตัวภายใน แผงประตูด้านข้างครับเป็นสีดำล้วน เป็นออโต้นะครับสำหรับกระจกด้านข้างครับ4บานเลย หรือ one touch 4บานนะครับมีcentral lock ปุ่มล็อกกระจกครับปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจก memory set มีมาให้นะฮะเบาะหนังนะฮะเต่งตึงมากนะฮะมีเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วคู่หน้านะครับเป็น push start ครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้ายระบบการลื่นไถลให้ครบนะฮะตรงนี้เปิดฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ push start พวงมาลัยหุ้มหนังคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ bucket seat นุ่มๆนะครับสัมผัสได้แบบ soft touch soft touch เลยนะนุ่มมากนะพี่ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อมานะฮะนี่อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 รุ่น G นะครับ 2.5G เดี๋ยวผมเอามือบังนิดนึงพอดีแสงมันจะเข้านะฮะและนี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์84,000 โลนะครับ แล้วก็อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกปรับใช้ ตรงนี้ก็จะสามารถปรับในเรื่องของม่านบังแดดได้ตรงเนี้ยม่านด้านหลังเดี๋ยวผมปลดให้ดูนะ อันนี้คือมันเอาขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาลง พอกดเอาขึ้นนี่ พอใส่เกียร์ถอยก็ลงเหมือนกันนะ ตัวนี้มีม่านให้นะครับ แล้วก็มีสรุปด้านบนให้นะฮะ มีสลูปให้ กระจกเขาเรียกว่ากล้องหน้ามีให้ครบนะครับ รถพร้อมใช้อุณหภูมิความร้อนเกณฑ์ปกติ พวงมาลัยหุ้มหนังมีปุ่ม multifunction เพิ่มเสียง ลดเสียง สั่งงานด้วยเสียง รับสายวางสายนะครับ มี cruise control แต่คันนี้ไม่ได้เป็น Adaptive นะฮะ โครงสร้าง TNGA มีให้แล้ว Toyota Safety Sense ยังไม่มีนะครับสำหรับรุ่นนี้ หน้าจอ touch screen ครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ ตัวนี้นะครับไฟมันกระพริบนิดนึงแอร์ดิจิตอลออโต้ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวา จะชอบร้อนชอบหนาวปรับได้ตามใจ นะฮะด้านล่างครับมี wireless charger ครับเป็นที่ชาร์จไร้สายให้ครบนะฮะมีในเรื่องของที่วางแก้วให้ 2 ช่องนะครับในเรื่องของเกียร์ออโต้ครับมี sequential shift หรือที่เรียกว่า manual mode นะครับมี eco mode normal mode sport mode brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบ ตรงนี้จะเป็นสีเขาเบี้ยวตกแต่งลายไม้ ambient light ครับมีให้นะฮะ นี่แล้วก็นี่ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า สำเนาคู่มือจะอยู่ในเก๊ด้านล่างครับเบาะหนังเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปชงนิดนึงเดี๋ยวขอ QC ก่อนนะครับขอ QC นะครับในเรื่องของเสา A นะฮะมี Airbag อยู่ในเสามาให้แล้วนะครับนี่สองฝั่งเลยนะครับมี Airbag อยู่ในเสานะฮะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้ม่านบังแดดพร้อมกับไฟส่องสว่างคันนี้ก็มีมาให้นะครับคันนี้ก็มีมาให้นี่สองฝั่งเลยนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของที่ปิดเปิดปิดแบบนี้นะครับนี่เปิดง่ายๆนะฮะเปิดง่ายๆสรุปนะครับแค่เปิดง่ายๆเองนะฮะแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็เปิดได้แล้วนะฮะใครอยากได้คันนี้มาใช้งานนะครับเป็นตัวท็อปเบนซินนะ 2.5 ตัว G นะพี่นะ 2.5 ตัว G โคตรคุ้มเลย ด้านหลังก็กว้างมากนะฮะกว้างมากนะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูโครงสร้างดูห้องเครื่องกันขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าอะไรประมาณนี้นะฮะดูด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังก็กว้างครับตัวนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับมีแอร์ให้นะครับเบาะสวยๆนะครับเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมว่าน่าจะถอดไปชงนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านรอยยันอักขระไม่มีนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหาร D segment นะฮะรถผู้บริหารปลดระวางเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะฮะเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อวานเพิ่งมีคนไปรับมาเมื่อวานนะฮะคันนี้เลขไมล์ 84,000 โลครับ Camry 2.5G นะฮะปี 2021 เลขไมล์ดีครับเลขไมล์น้อยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 เดี๋ยวไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากัน เปิดเข้ามาครับดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้านะฮะเครื่องยนต์นี่คือเรายังไม่ได้ล้างสปาใดๆนะครับอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะฮะแต่ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากนะฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะหัวน็อตตรงเบ้าโช้คเช่นเดียวกันนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันนะโช้คขึ้นสุดลงสุดนะฮะและที่สำคัญซื้อรถกับผมผมตรวจเช็ครถให้274รายการตรวจเช็ครถกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์นะฮะและที่สำคัญเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็ค CC แบตเตอรี่ให้ถ้าเกิน2ปีผมเปลี่ยนให้ทันทีแต่ถ้ามัน CC นะครับถ้า CC ไม่ถึงผมเปลี่ยนให้แต่ถ้า CC ยังได้อยู่นะครับผมมีการรับประกัน warranty แบตเตอรี่ให้ถึง3ปีด้วย3เดือนด้วยกันนะครับซื้อรถนะฮะบอกเลยว่าซื้อออกไปนะครับผมอยากให้ใช้งานยาวๆครับผมแนะนำรถดีมากนะฮะที่เอามานำเสนอให้พี่เนี่ยก็คือผมแนะนำคันดีๆทั้งนั้นนะฮะถ้าใครอยากได้รถที่สวยและน่าใช้พี่ติดต่อหาผมมาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับไทยโคยโตโลโก้ชัดเจนครับคานบนหม้อน้ำครับไม่มีบิดเบี้ยวป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบแบบนี้นะครับไฟหน้าแท้เดิมนะครับนี่แก้มข้างสวยๆโช้คขึ้นสุดลงสุดนะตัวนี้ครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยครับทั้งบนและล่างนะครับ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าฝากระโปรงหน้าครับไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันครับตัวนี้เป็นโครงสร้าง TNGA นะฮะด้านข้างให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์ครับความเดิมของเขานะฮะเดี๋ยวเอาไปชงนิดหน่อยครับ ตั้งขายผมว่าไม่เกินเสาร์อาทิตย์นี้ไปแน่นอนนะฮะนี่นะฮะในเรื่องของเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับประกบกัน3แผ่น1 2 3ครับยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ scuff plate Camry มีให้นะครับด้านข้างไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบป้ายคำเตือนลมยางครับมีทั้งยางธรรมดาและไนโตรเจนนะฮะและหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขด้านข้างฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับจะให้ดูในเรื่องของนี่ฮะคีบ robot จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับจะเป็นจุดที่ว่า robot เอาไว้คีบตัวถังรถนะฮะลงไปชุบกับสีจะเป็นจุดนี้เองนะฮะถ้าใครอยากได้นะครับรีบจัด ครับตะเข็บต่างๆครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟแท้เดิมโรงงานนะไฟท้ายเป็นของไทยโคอิโตะครับไฟหน้าไทยโคอิโตะท้ายไทยโคอิโตะนะครับซับไพเออร์รุ่นนี้นะครับแล้วก็ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะฮะตัวฝาท้ายเองนะครับด้านข้างนะฮะ คีบ robot สำคัญนะฮะต้องดูนะพี่นะต้องดูนะตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะเวลา robot ครับเอาโครงสร้างรถเนี่ยไปชุบกับสีเขาจะคีบตรงนี้แหละครับแล้วก็นะฮะเอาตัวถังเนี่ยไปชุบกับโครงสร้างนะไปชุบกับสีแล้วก็กันสนิมนะครับตัวนี้แผ่นเพจเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะนี่สปอนเม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงเป็นตับแบบนี้สภาพเดิมทั้งคันถ้าพี่อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะออปชั่นครบๆล้นๆเลยนะเป็น 2.5G ตัวท็อปสุดนะครับท็อปเบนซินนะฮะท็อปเบนซิน 2.5 รุ่น G สนใจรีบเข้ามาจับมาจองกันนะครับสรุปให้เลยนะฮะซื้อรถกับผมไปนะครับผมตรวจเช็คศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ให้ตรวจเช็คช่วงล่างยางเกียร์แบตเตอรี่นะครับเครื่องยนต์นะฮะและผมตรวจรถให้274รายการผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ผมมีดอกเบี้ยพิเศษนะฮะอยู่ที่ 2.39 เริ่มต้นนะฮะสูงสุดอยู่ที่ 3.89 ครับนะฮะซื้อรถไปนะครับผมอยากให้พี่ใช้ยาวๆนะฮะผมนะครับมีในเรื่องของอยากให้พี่กลับมาซื้อซ้ำผมต้องดูแลดีๆต้องดูแลดีแน่ในเคสแรกนะครับใครสนใจติดต่อหาผมนะครับ Toyota Camry 2.5 รุ่น G ตัวท็อปสุดปี 21 ราคาขาย 799,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 13,000 บาท สนใจทักมาครับใหม่แค่ 84,000 โลเท่านั้นนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ